สวัสดีครับ วันนี้เราไปเจอเต่าตัวหนึ่งนะครับ เดินอยู่หน้าบ้าน ที่หลังมันมีปลิงเกาะอยู่ตัวเบ้อเริ่มเลย ใช้ไม้เขี่ยยังไงก็เขี่ยไม่ออกนะครับ หลังจากใช้ไม้เขี่ยไม่ออก จัดการมันด้วยนี่เลย แอลกอฮอล์ลองดูซิว่าโควิดยังกลัวเลย แล้วเจ้าปลิงจะกลัวไหม ฝืดฝืดฝืดก็ให้ จัดไป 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 หลังจากฉีดพ่นด้วยแอลกอฮอล์รอดูสักพักหนึ่ง เริ่มมีปฏิกิริยา หลังเกาะหลังเต่ามานาน เต่าคงทรมานน่าดูนะครับ สงสัยจะไม่ไหวแล้วล่ะ ยืดตัว ยืดตัว ยืดตัวสละนะครับ สละนะครับ ไม่ดูดแล้ว โอ้ย ดูดมาซะนาน จนสังเกตว่าเต่าหลังเป็นแผลเลยนะครับ นี่จัดเพิ่ม จัดเพิ่มไป ไม่ยอมสลัดต้องจัดเพิ่ม